กลับมาชมกันต่อนะครับเป็นมวยสากลคู่ที่ 4 ครับระหว่างฝ่ายแดงคือเจ้าเพชรอำพล ส.เกียรติเจริญศิรินะครับพบกับฝ่ายน้ำเงินคือทัพพล ช.พิชิตชัยก็ถือว่าเป็นลูกประเภทดาวรุ่งแล้วครับคู่นี้หลังจากเราชมทั้งแชมป์โลกอดีตแชมป์โลกมาแล้วครับมาดูคู่นี้ครับดาวรุ่งอยู่ในแผนการสร้างนะครับของบริษัท Diamond Broadcasting จำกัดมาชมกันครับคู่ที่ 4
กรรมการผู้ชี้ขาดเปเรสสกุลรัตนะนะครับผลงานของเพชรยินดีนัดต่อไปก็30 ตุลาคมครับที่นครราชสีมาครับรายการใหญ่
ครับเป็น
แฟนๆพี่น้องชาวโคราชไปเจอกันที่นั่นนะครับ โอ้โหสายหน้าแม่ไม่ธรรมดาใช่แล้วครับเพชรอำพลโชว์กระแทกหมัด2
โอ้ย
ทีครับแม่เข้าตาเสียตังเลยครับอย่างนี้ปังปังครับมวยสากลอาชีพนี่หมัดหน้าสำคัญครับแต่ว่าต้องดูระยะยาวๆครับระบบหายใจเป็นอย่างไรหัวใจเต็มร้อยหรือเปล่า
ฝ่ายน้ำเงินครับทัพพลเอาคืนทันทีครับแม่โดนแยบไปก็แยบคืนครับแม่มารยาทดีครับแม่
ครับ
รับ
ให้อะไรให้ตอบ
ไม่รับอย่างเดียว
ให้อะไรให้ตอบ ขอบคุณท่านหม่อมราชวงศ์จิรคมกิติยากรครับยังปักหลักอยู่กับเราคุณธีระเจนจาคะนะครับอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วก็ในฐานะประธานกกตรสน.ทุ่งสองห้องนะครับรวมถึงผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านครับบนเวทีครับ
รวมถึงท่านรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงครับท่านพันตำรวจเอกดิเรกปลั่งดีครับก็ขอขอบพระคุณท่านครับ
ครับคุณนิมิตทัพวนานะครับผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมก็ยังปักหลักให้กำลังใจอยู่กับเราที่นี่แห่งนี้
เรียกว่า
ทักษะสวยนะคุณสิทธิพงศ์
ครับพี่นก
กางเกงสีแดงเพชรอำพลซ้ายหน้ากระแทกสวยมาก
ตอนนี้ครับก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับคนรุ่นใหม่ครับสนใจหันมาออกกำลังครับถ้าเกิดอยากจะเรียนมวยครับทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลครับ
โอ้ย โดนแล้วครับทางด้านของทัพพล
ก็โอ้โห ออกมาสวยครับเพชร
นี่สีเสื้อเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเปล่าของน้องโบ๊ทณัฐเดช
เนี่ยแหละครับฝ่ายแดง
ปังปังครับโอ้ยต้องระวังครับมีกึ่งหมัดกึ่งศอกแม่ ตรงหน้าผู้บรรยายพอดีครับเห็นชัด
ไม่ตั้งใจแล้วครับขอโทษขอโพย
ๆไม่ใช่กรรมการไม่ใช่กรรมการไทยกับเกาหลีนะครับเอามือตบบอลแล้วมองไม่เห็น
<laughs> มาที่นี่ครับ ขาวสะอาดครับแบบบนเวที
กีฬาของลูกผู้ชายนะครับบนเวที คาบลูกคาบดอกนี่เบรกได้ต้องเบรกเลยนะครับลูกผู้ชาย สู้กันด้วยหัวใจที่ใสสะอาด ปังปังเอาแล้วครับสวยงามนะครับหมัดหน้าหมัดหลังเพชรอำพลแต่ว่ายังไม่โดนของทัพพลนะครับ ต้องสวนบ้างครับทัพพล รับอย่างเดียวไม่ดีครับหมัดมวยโอ้ยมาอีกแล้ว
มาหนักแรงเลยครับฝ่ายแดงแต่ดูแล้วทัพพลครับยังไม่เน้นหมดยกแรกครับ
กลับมาที่ลานจอดรถโรงแรมสยามพาราไดซ์เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับคุณชัยพัฒน์มหาวสิทธิกุลคุณชูชีพตีโพคาต้องขอบคุณทีมงานเพชรยินดีครับที่ร่วมกันสนับสนุนให้เกิดศึกนี้ลุ้นกันต่อคุณสุทธิพงศ์
มาชมครับและขอขอบคุณนะครับสถาบันสอนมวยไทยและมวยสากลครับเพชรยินดีอะคาเดมี่
ครับ
ดูแลและบริหารงานโดยหนุ่มโบ๊ทครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ และวันอาทิตย์นี้ครับแหมก็จะนำ
ย้ำข่าวดีเลยนะครับคุณสุทธิพงศ์
เป็นศึกมวยดีวิถีไทยครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวสัญจรครับที่เวทีมวยชั่วคราวทุ่งท่าลาดจังหวัดนครราชสีมานครศรีธรรมราชครับนครศรีธรรมราชก็ช่อง
ครับ ครับ
NBT กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยแหละครับถ่ายทอดสดวันอาทิตย์ไปดูครับไข่มุกขาวครับกับเพชรคิมเกาหลีและคู่เอกครับมวยรอบโตโยต้าแก้วกังวานกับเจ้าสิทธิเอกอบัวเลิศครับ
แฟนๆห้ามพลาดนะครับ NBT 11 อาทิตย์ที่จะถึงนี่รายการดีเลยนะครับบนเวทีครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่สู้กันสนุก เพชรอำพลกางเกงสีแดงกับทัพพลพลไหนจะดีกว่ากันครับดูครับ
เรียกว่า
ปังปัง 1-2 นี่ครับมวยสากลอาชีพหมัดหน้าหมัดหลังต้องเฉียบขาดแม่นยำ
อยู่ในโอ้ย
โอ้โห แม่ต่อยกันเจ็บครับ130สายตัดชายโครงครับแม่จัดหนักแล้วครับเพชรอำพล ทัพพลชักยัวแล้วครับสปีดอาจจะไม่ทันครับขอหนักๆแรงๆครับจะโดนหรือเปล่า แม่ขวานั้นเกรงไว้แน่นครับต้องกล้าออกครับทัพพลนี่ครับขวากล้าออกแล้วจะสนุกครับ
อยู่ในแผนการสร้างทั้งคู่นะครับโอ้ย
โอ้ ยปลายหมัดครับปาเลสยังให้โอกาสครับสากุลรัตนะเช็ดนวมหน่อยนึง
มาถึงมาดุเลยครับฝ่ายแดง แหมน้ำเงินนี่ดูทรงแล้วแกรอบวกอยู่ครับเพราะฉะนั้นแหมพลาดนี่มีโอกาส
โอ้ยโดนอีกแล้วครับแม่ก้นเตี้ยนับเลยครับลูกนี้โอ้ยโบกมือครับเห็นอาการ ไม่ไหวครับแม่ ขออนุญาตพักชมโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูภาพช้าครับพักแป๊บเดียวครับ น็อกยกสองกลับมาที่สยามพาราไดซ์ เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับดูภาพช้าครับผลงานของเพชรอำพลปังโอ้โหเต็มขมับเลยนะครับ นี่ทำท่าจะแม่พอจะให้โอกาสอยู่แล้วครับนี่ สุดแรกครับแต่ว่าสุดสองนี่ครับ ซ้ายงัดแล้วก็ทิ่มขวาเข้าไปครับกรรมการแม่จะให้โอกาสแต่ว่าดูอาการแล้วไม่ไหวครับดูอีกมุมนึงนะครับ ดูซ้ายก่อนครับปังขวาครับ นี่ช็อตแรกนี่ครับสองหมัดจัดไปครับ งัดซ้ายแล้วก็ทิ้งขวาครับเต็มเต็มครับไปพบคุณสมิงขาวครับเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับเพชรอำพลนะครับเกียรติเจริญศิรินะครับเป็นผู้ชนะยก2